ขึ้นหลัง
ฮะ โอ้
สวัสดีครับ อยู่ครับในช่อง Fuji Channel นะครับ ก็วันนี้ครับคุณพ่อก็ได้ไปรับ พี่ฟิล์มมาแล้วนะครับ สุพรรษาก็ คิดถึงมากนะครับผม ดูนะครับ
ไม่ใช่แค่คิดถึงครับดีใจด้วยครับ
ใช่ครับดีใจมากนะครับ ที่พี่ฟิล์มมาหานะครับ วันนี้ คุณพ่อก็ได้ไปรับมาเมื่อตอนเย็น เมื่อสักครู่นะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family
Fuji Channel
ฮะ อ๋อ Fuji Channel เหรอ Fuji Channel ครับอ่าน้องสา อาฮะ
วันนี้เราก็ พาน้องสุพรรษาออกมาวิ่งเล่นนะครับ เพราะว่า ก็ช่วงนี้ก็พี่ฟิล์มก็ไปเรียนนะครับผม ก็จะ ได้เจอบ้างไม่ได้เจอบ้างนะครับ ช่วงนี้ ก็เลย
แต่ก่อนให้พี่ฟิล์ม
พาสุพรรษามาวิ่งเล่นหน่อยครับ
แต่ก่อนพี่ฟิล์มเคยขี่คอพ่อไปทุ่งไป ไปนาจำได้ไหม จำได้ไหมล่ะ จำความได้ไหม
จำไม่ได้
เคยขี่คอพ่อพ่อให้ขึ้นขี่คอพ่อแล้วไปดูนาไงไปดูข้าว จำได้จริงเหรอ
จำได้แต่ตอนอยู่พัทยา
จำได้ว่าอะไร
ว่าขี่คอแล้วไปซื้อของ
จำได้เฉยเลยนะตอนนั้นอายุเท่าไหร่
จำไม่ได้
แต่จำได้ตอนนั้น
ค่ะ
ดูสุพรรษานะครับ มีความสุขมากนะครับ วันนี้ ได้เจอพี่ฟิล์มนะครับ เดินไปด้วยกินไปด้วยนะครับ
ได้อุ้มไม่ได้ยัง
ไปบ้านได้ไหม
ได้พี่มาเลยได้
ไปบ้านได้ไหมล่ะ
เอาไปอาบน้ำหน่อย
วันนี้เราได้แล้ว ไหนคุณพ่อไม่คิดแผนแกล้ง สุพรรษาหน่อยนะครับ วันนี้
อ๋อไม่แกล้งน้องหรอกแค่นี้แหละ
ไม่แกล้งนะครับวันนี้ไหนพ่อลองขี่คอสุพรรษาตอนพี่ฟิล์มอยู่ดิ
อืมฮะ
ขี่คอสุพรรษาตอนพี่ฟิล์มอยู่ดิ
พ่อนะ
อืม เมื่อเมื่อตอนบ่ายนะครับ ก็คุณพ่อก็ขี่สุพรรษาไป
เออไปไหนอยู่
ไปไอ
สามานี่ไปไหน
โรงพยาบาลช้างนะครับ เพราะว่าไป
ไปไหน
เซ็นสัญญานะครับ
มาเดี๋ยวลองอุ้มดู
ตรวจสุขภาพนะครับ
อู้หนักมากเลย
พ่อไม่มีพี่ฟิล์มอยู่นะครับขี่ได้โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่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 อ่ะ
หวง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 
อ่ะนี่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 
หวง
นี่นี่นี่เอา
ไม่ให้ใครแตะครับ
เอา
ไม่ให้ใครแตะนะครับผม
เอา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 รักกันรักกัน
เอาฟิล์มลงเลย
รัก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 เออรักรักเออรักรัก
<coughs> เอาเบียดออกเลย <laughs> เบียดออกเลยครับ ออกเลยนะพ่อออกเลย
พี่ฟิล์มตัวหนักมาก
ไม่ให้คุณพ่อแตะต้องเลยนะครับ
พี่ฟิล์มตัวหนักมากเลย
โอ้โห หวงมากนะครับผมแบบ ไม่ให้ใครแตะต้องพี่ฟิล์มเลยนะครับ
มาสามาลูกกลับบ้านมาแล้วค่ำแล้วมาเร็ว
ช่วงเย็นนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับ
สาไปกินกล้วยอะไรยังไม่ มา
โอ้โหกล้วยยักษ์
กล้วยยังไม่สุก
กล้วยยักษ์
สา
กล้วยยักษ์ตาหนันฟิล์ม
สากล้วยมันยังไม่สุก
กินไปเถอะมันมันเป็นยา
แนวหักของเขาไหน
กินนิดนึงนิดนึงพอแล้วเออเออเออ
มามามากลับบ้านเด้อ มาเลย
อันนี้ก็ต้นทอนคุณตาปลูกไว้นี่
เออสมุนไพรดีมาก
โอ้โห พอเราไปเจอต้นนั้นน่ะสูงแล้ว เอา
อะไรอีก
<laughs>
จากไหนอีก สาไปแย่งสตอไป
ก็วันนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่ฟิล์มก็ ถ่ายคลิปไทยอะไรเสร็จก็จะ ได้กลับบ้านอีกนะครับช่วง ค่ำๆนะครับ ก็มาหาสุพรรษานะครับเพราะว่าก็ คิดถึงสุพรรษาเหมือนกันนะครับ เต้นโชว์หนะครับ
แต่ไม่เป็นหรอกค่ะ
เอ้า ฟังอะไรอ่ะ <laughs>
เออไม่เอาหรอกพี่ฟิล์มน่ะ พ่อไม่เอาหรอก
ดูครับกอดพี่ฟิล์มไว้อีกแล้วครับผม
พ่อจะเอาไปทำไมพี่ฟิล์มน่ะโอ้
กอดพี่ฟิล์มไว้อีกแล้ว โอ้โห
พ่อไม่เอาหรอกไม่อยากได้หรอก
กอดไว้เลยนะครับผมไม่ให้ใครแบบไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยนะครับ ดูครับกอดไว้เลยครับ
พ่อไม่เอาหรอกพี่ฟิล์มตัวเองอ่ะ พ่อจะเอาไปทำไมพี่ฟิล์ม
เดินทั่วเลยนะครับสุพรรษา
เอาไปเพื่ออะไร
เดินทั่วเลย
โอ้
เอา
อะไรนี่
ไปหาเขาแล้ว
สตอเอามาทำอะไร
ระวังแย่งสตอนะพึ่ง
ฝากจากพี่คณิษฐา
โอ้
<laughs>
มันสากินได้ไหมสตอลูก
มานี่
พ่อไหมให้ได้แล้วไปให้แล้ว
โอ้ได้แล้วเหรอสวัสดีครับ ครับ ผัดจะผัดใส่อะไร ใส่ไข่ก็อร่อยนะ
สาเอ้ย ทำไมวันนี้ไม่เห็นแล้วตะเลิดเลยวันนี้นี่
วันนี้กินอิ่มแล้ว
วันนี้กินอิ่มนะครับผมวันนี้สงสัยจะอิ่มนะครับ เนี่ยรักกันใหญ่เลยครับผม รักกันมากนะครับ เออ ดูทำหน้าตา
พี่ไปไหน
ดู <laughs> หน้าตาเขา แบบ รู้เลยนะครับผม ห่วงมากครับโอ้โหดู โอ้โห ยิ่งกว่าน้ำตาลอีกครับหวานมากคู่นี้
กัด
<laughs> บุลุ ด้า เอาไปอาบน้ำหน่อยฟิล์ม เอาให้ด้าไปอาบน้ำมาหน่อยไปวันนี้ วันเสาร์ค่อยเอามาอีก ไปลองเล่นของแม่ด้วยกัน สาเอ้ยอย่าไปเล่นของคุณแม่สา คุณแม่ซื้อมาปุ๊บ ขาดอีก
ป้าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
ซื้อใหม่อีก
มา
ไปเข้าบ้าน ถึงเวลาเข้าบ้านแล้ว จะได้ปิดมุ้งแล้ว เย็นแล้วครับ เดี๋ยวจะได้ปิดมุ้ง จนย่าปิดมุ้งไว้แล้วครับผม
ไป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 
<laughs> เอ้ยกวนได้ทุกคนนะครับนี่ ไม่ว่าใครนะครับกวนได้ทุกคน ไปไปเดี๋ยวให้ไปดูใน ข้างในบ้าน บ้านช้างหน่อยนะครับเอ้ยสา โอ้ โอ้โห ดื้อมากเลย โอ้โห ขึ้นกองทรายครับ ดูครับกินอ้อยไม่ยอมมาอีกนะครับ กินบนกองทรายอีกนะครับ เอาจะเล่นทรายหรือเปล่าสาอย่าเด้อสา จะเอาไว้ถม ถม น้ำเยี่ยว น้ำปัสสาวะ <laughs> ดูครับ เอาอ้อยมากินทั้งมัดเลย นุ่งกับเขานะครับพ่อมัดช้างน้อย
สามาภาษาปะจะกลับบ้านแล้ว
ไปแล้วพี่ฟินกลับบ้านแล้วนั่น เร็ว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 
เร็วจะกลับบ้านแล้วเร็ว
จะได้กินหญ้าจะได้ปิดมุ้งไว้
มาแล้วจะกลับบ้านแล้วสา
อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะ พามาดูนะครับผม แม่กำไรก็ อยู่ในมุ้งนะครับผม แล้วก็ยักษ์น้อย สิริมงคลด้วยนะครับวันนี้สิริมงคลมาอยู่ที่นี่นะครับ เพราะพ่อใหญ่อยู่หลักสิริมงคลนะครับเพราะตอนนี้กำลัง กำลังสร้างมุ้งให้พ่อใหญ่อีกโรงหนึ่งนะครับผม นี่ สีดอกับสีดออยู่ด้วยกันนะครับโอ้โหสองพี่น้อง ยักษ์จุบก่อนเร็ว จุบก่อน จุบยังไง จุบก่อน อาย เสียงแล้วเสียงหน่อยเสียงหน่อยเสียง มีเสียงไหมเสียงนั่น เฮ้ยไม่เสียงเลยวันนี้ โอ้โหสงสัยไม่มีอาหารให้กินนะครับ ดูครับโอ้โหวันนี้ไปตรวจสุขภาพมานะครับยักษ์น้อย ไม่มีอะไรนะครับไม่มีโรคไม่มีภัยนะครับ อืม โอ้โห ควานใหญ่ของเรานะครับผม ควานใหญ่นะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ
อันนี้ก็เอาแม่กำไรมาอยู่ที่นี่ก็ ฝึกขี่ทุกตัวเลยนะครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ควานใหญ่นะครับ ดูแลได้ทั้งหมดนะครับ อ่ะ พี่ฟิล์มก็ได้ไปเปลี่ยนชุดเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้านะครับจะเอาไปซักนะครับ ก็ ไปที่กับสุพรรษานะครับวันนี้ อ่าโอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย